จริงไหมเลือดกำเดาออกให้รีบเงยหน้าจนกว่าเลือดจะหยุดจริงไหมเลือดกำเดาออกให้ประคบน้ำแข็งจริงไหมเลือดกำเดาออกแถมมีอาการเจ็บแสดงว่าเป็นเนื้องอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเลือดกำเดาไหลครับเลือดกำเดาไหลกับสารพัดความเชื่อเรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกวันนี้มาดูกันครับ มาดูความเชื่อที่1กันนะครับเลือดกำเดาออกให้รีบเงยหน้าจนกว่าเลือดจะหยุดอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ การที่เราเงยหน้าเลือดกำเดาไหลลงไปในคอครับแล้วก็ทำให้สำลักออกมาเป็นเลือดได้ถ้าเป็นคนไข้ที่เขาไม่สามารถไอออกมาได้ทำให้มีการสำลักลงปอดได้นะครับดังนั้นนะครับต้องบีบจมูกครับแล้วก็ก้มหน้าเยอะๆครับจะช่วยเรื่องของเลือดกำเดาไหลได้ครับมาดูความเชื่อถัดมานะครับเลือดกำเดาออกให้ประคบน้ำแข็งความเชื่อนี้ถูกแต่ไม่ 100% นะครับ น้ำแข็งที่ประคบนะครับจะต้องประคบในบริเวณที่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะต้องเป็นเส้นเลือดบริเวณปลายจมูกครับซึ่งบ่อยครั้งนะครับเราจะเห็นคนส่วนใหญ่เอาน้ำแข็งมาประคบบริเวณหน้าผากนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่ถูกต้องครับเนื่องจากหน้าผากเนี่ยไม่ได้มีเส้นเลือดที่ทำให้เกิดกำเดาไหลครับดังนั้นนะครับเราก็ต้องประคบบริเวณปลายจมูกที่มีเลือดกำเดาไหลครับผมความเชื่อถัดมานะครับเลือดกำเดาออกเป็นประจำแสดงว่าความดันผิดปกติความเชื่อนี้ถูกต้องเพียงบางส่วนครับ ความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ดีนะครับเป็นสาเหตุที่เจอได้แต่ว่าเจอได้ไม่บ่อยเป็นสาเหตุส่วนน้อยครับสาเหตุของเลือดกำเดาออกนะครับมักจะเกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณปลายจมูกเนี่ยมีการเปราะบางเป็นหวัดภูมิแพ้นะครับหรือว่าการแคะแกะเกาการแคะจมูกนะครับเรามาดูความเชื่อสุดท้ายกันนะครับเลือดกำเดาออกแถมมีอาการเจ็บเกิดจากเนื้องอกอันนี้ไม่จริงนะครับ กรณีที่มีเนื้องอกนะครับเนื้องอกส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณหลังโพรงจมูกครับเลือดที่ออกจากเนื้องอกครับส่วนใหญ่มักจะไหลออกทั้งสองข้างครับไหลมากไหลไม่หยุดบางทีเนี่ยไหลจนทำให้มีภาวะช็อกซึ่งจะแตกต่างจากภาวะเลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอยนะครับเลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอยจะออกเพียงเล็กน้อยหยุดเองได้เลือดกำเดาไหลนะครับที่เป็นสัญญาณเตือนที่ควรจะไปหาหมออย่างแรกเลยครับก็คือเลือดกำเดาไหลที่ไหลไม่หยุดครับก็คือเหมือนไหลออกมาเรื่อยๆใช้ทิชชู่ซับแล้วซับอีกไม่หยุดครับอันนี้เขาก็จะมาโรงพยาบาลครับอย่างที่2ที่เขาจะมาโรงพยาบาลหรือว่าควรจะมาโรงพยาบาลก็คือมีอาการคัดจมูกมีต่อมน้ำเหลืองที่คอโตนะครับมีเบื่ออาหารหรือว่าน้ำหนักลดอาจจะมีเรื่องของก้อนเนื้องอกบริเวณหลังโพรงจมูกได้ครับเลือดกำเดาไหลเป็นสิ่งที่ใครๆก็เป็นได้ถ้าเรารับมือเป็นได้อย่างถูกต้องเราก็สามารถรักษาภาวะเลือดกำเดาไหลได้ครับ